อ่ะ
เอามาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ร่วมงานวันนี้ครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อครับผมก็เป็นงานแรกงานคู่ครับที่ได้มีโอกาสเป็นงานใหญ่ของประจำปีเลยแล้วกันครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่แบบพวกเราได้มาร่วมงานกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับ
ยังมาไม่ถึงงานก็คือห้างแตกแล้ว
ใช่แฟนคลับรอเธอตั้งแต่นี้เลย
ใช่ ใช่ครับแบบ
ยังไง
อ๋อ
แฟนคลับบางบางกลุ่มก็มามารอตั้งนานแล้วครับผมก็วันนี้ฝนตกก็เลย
บ้างครับจริงๆจ๋า
late หน่อย
ใช่
เออเราเห็นยังไงพลังแฟนคลับแบบ
เป็นไงคะ
support อะไรพวกเราหนักมากเลยเขามารอกันเพื่อเจอเรา
ดีใจมากเลยเนาะดีใจมากครับ
ครับผมดีใจครับดีใจแบบไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เนาะแบบรู้สึกดีใจมากครับ
ใช่
เอาวันนี้ได้ถ่ายรูปไปกี่ช็อตเลยคะหรือว่าเพิ่งยัง
มามาแล้วครับมาถ่ายก่อนหน้านี้แล้วครับมาถ่ายแบบทุกมุมเลยทุกกิจกรรมเลยครับ
ชอบชอบมุมไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบชอบมุมที่ถ่ายกับ
แนะนำ
เรียกว่าอะไรนะ
ไอ้ตุ๊กตา
เออไม่ใช่ตุ๊กตาเออมาสคอตเออมาสคอต
มาสคอต อ๋อ
มีเป็ดนะวันนี้
เออมาสคอตน่ารักเออมาสคอตน่ารักมาก
มาสคอตน่ารักครับ ส่วนผมก็โซนนั้นครับที่เป็นหิมะหิมะหน่อย Frozen Frozen หน่อยครับ
เออนั่นก็น่ารัก
เออน่ารักดี
น่ารัก
เออ
จริงๆน่ารักหมดเลยนะแบบน่ารักทุก
อืมน่ารักนะ
นี่หมายถึงห้างหรือว่าหมายถึงอะไรคะนั่น
มุม
หมายถึงพวกเราเหรอ
ไม่หมายถึงพวกพี่ไงเฮ้ย
ฮะ
เออ
เออ
ครับให้ฝากหน่อยครับเชิญชวนหน่อยครับติดตามกับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ่าให้ ฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยเนาะ
แล้วก็
เชิญชวนแฟนๆมา
อาเชิญชวนแฟนๆมาเที่ยวมาชมมาดูได้ครับช่วงปีใหม่นี้
อ๋อครับผม ให้พูดหน่อย
แล้วก็เชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับ มา ดูต้นคริสต์มาสมาดู นิทรรศการของเซ็นทรัลเวิลด์ปีนี้นะครับ ก็สวยมากครับต้องมาจริงๆ
ได้มีหลายโซนเนาะหลายมุมให้มาร่วมงานกันครับผมแล้วก็ต้องคิดว่า สวยมากปีนี้ครับผม
สวยมาก มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะฮะ
ครับผม
ครับ
ถึงกระแสซีรีส์ของเรา อี พี แปดแล้วเนาะ
อ๋อ อี พี แปดแล้วครับก็ รู้สึกว่ากระแสตอบรับดีครับดีมากๆดีมากกว่าที่คิดครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ
อยากดูเลย
เราเห็นเช็คที่ของ feedback ที่แฟนแฟนคลับครับ
เป็ดเป็ดอะไร
เป็นอะไรนะ
ไม่คือแค่จะบอกว่าแบบเวลามันผ่านไปไวมากแบบ
เอาไป
ไป
แป๊บเดียวแบบแปด อี พี แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเร็ว
แปดอีพี
เร็วมาก
ใช่เหลืออีกสี่ อี พี เองครับผมจะจบแล้ว
ใจหายไหมคะใกล้จะจบแล้วใจหายไหม
ใจหายนะใจหายรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากตั้งแต่ก่อน cast แล้วก็เวิร์กช็อปแล้วก็กว่าจะเริ่มถ่ายกันนี่คือผ่านอะไรมาด้วยกันครับ รู้สึกไวมากเหมือนกัน ใจหายใจหาย
เป็นไงบ้าง feedback ของเราที่ออกมาแปด
ไม่แต่ดีเออ
อีพี แล้ว
โอ้ดีใจมากขอบคุณแบบแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบ สนับสนุนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบคอยรับชมซีรีส์ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราดีใจอ่ะเราไม่รู้จะพูดอะไรเราดีใจจริงๆ
ขอบใจมาก
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ
ไปไหนมาไหนเรียกว่าอะไรเรียกจริงๆหรือว่าเรียกชื่อใน
ผมมีหมดเลยฮะมีหมดเลย
อ่า มีหมดครับมีนปิกเอ้ยมีนปิง
มีปิด มี
เออยังไง
ขอโทษครับมีนปิงมีนปิงแล้วก็มีแบบไอ้คุณไอน้องไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีแบบคนเก็บเป็ดบ้างอะไรเงี้ย
เราไฟมาแล้วครับทุกคน
ยังไงจ๊ะ
ไฟมาแล้ว
อุ้ยอันนั้นคือช่างไฟหรือเปล่า
ใจมาแล้ว
อ่ะ ก็คือเรียกกันแบบ มีนปิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่มีนปิง
แล้วมีบ้านมีบ้านด้อมมีอะไรแบบเป็นของเรา มีอะไร
อ่าก็มีก็มีครับแบบมีทั้งประเทศไทยก็มีแล้วต่างชาติก็มีครับ
อ่ามัน
ต่างชาติเรียกของเราว่า
ก็มีมีปิง
มีนปิง
มีนปิง
แล้วเรามีการแบบมีทัวร์ไปต่างประเทศไหมหมายถึงว่าไปโชว์ตัว
อ๋อต้องต้องติดตามนะต้องรอติดตามไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็คิวเขาสองคนว่างไหมแบบวันที่ไปอะครับ
แล้วเราว่างไหม
ต้องรอดู
เราว่างไหม
ก็ต้องรอดูครับว่าเขาแบบเช็คคิวกันยังไงอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้ผมก็ถ่ายละครเหมือนกันครับผม
เอ้ย
อ่า อีกสี่ อี พี ที่เหลือมันจะเป็นยังไงคะแบบแต่ อี พี นี้ความฟินมันเพิ่มระดับขึ้น
ก็
เออ
เรื่อย
พอเข้า อี พี แปดแล้วมันก็เริ่มมีแบบ ตัวละครเพิ่มมาก็คือมีน้องสาวแล้วก็มีแม่ น้องสาวกับแม่นี่จะเป็น part ที่แบบดราม่า
ๆอ่า
เริ่มดราม่าแล้วต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มแบบ มาฝะอ่ามาแบบมาฝั่งดราม่ามากกว่าครับผม
อาจจะมีหักมุมแฟนเหรอคะหรือว่าไง
ก็มันเป็นแบบปมของครอบครัวนี้ครับแล้วก็แต่อันเนี้ยจะอยู่ข้างๆเราตลอดเราต้องรอดูว่าแบบเป็นยังไงต่อ
ครับ
ต้องรอติดตาม
จาก ครับจากที่ฟินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเพิ่มกว่าเดิมสักแต่ อี พี ไหมในแบบสี่ห้า อี พี ที่เหลืออะไรไหมครับ
อ๋อก็น่าจะมีมีคือจริงๆมีอีกหลาย
ยังไง spoil ได้ไหมครับ
moment นะครับที่ต้องติดตามเนี่ยแบบ
อ่า
อี พี หน้าๆหน่อยว่าแบบจะเป็นยังไงแบบ spoil ไม่ได้ <laughs> ต้องรอติดตามดีกว่าครับ
ได้ได้ เราติดตามนะฮะ
ครับผม
ค่ะล่าสุดเราสองคนปล่อย vlog one day trip ออกมาเนาะใช่ไหมปล่อย vlog เนี่ย
ไป vlog อ๋อวันนี้
ใช่วอ
แสนวิวแล้ว
ใช่
แสนวิวแล้วเหรอฮะอ๋อแสนวิวแล้ว
แสนนึงนะครับ ใน M Choice ครับผมก็วันนั้น
เอลใช้ทีเฮดนะเอลใช้ทีเฮด
ใช่วันนั้นแบบเรามีไปเรียนเต้นแล้วก็พาปิงไปกินข้าวกินข้าวเสร็จก็ไปลอยกระทงที่แบบเอเชียทีคครับผมก็เป็นแบบหนึ่งวันเต็มๆเลยที่เราแบบมีกิจกรรมเอ่อมีกิจกรรมด้วยกันครับผม
ใครเป็นคนวางแผนคะ
วางแผนจริงๆแบบเราคิดไวมากนะแบบว่ามันช่วงนั้นมีทำอะไรบ้างเอ้ยช่วงนั้นมีเอเชียทีเขามีกิจกรรมพอดีก็เลยก็เลยแบบโอเค
ใครเป็นคน ใช่
ว่าแบบเราจะทำอะไรบ้างแล้วก็แบ่งกันครับผม
ใช่
คลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไป
อ่ะแล้วก็
คิวต่อไปอ๋อคิวต่อไปยัง
ยังเลยครับ
ยัง
จะให้ไปไหนคอมเมนต์ได้นะ
ยังไม่ได้คิดเลย
<laughs> ให้ไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไว้ก่อน
อ๋อไม่ก็
อ๋อคิวเอาคิดไว้แล้วคิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว
แสดงว่าคิดไว้ไว้หลายอย่าง
ครับ
อ่าทีนี้เราเริ่มเราเริ่มแบบมีความดังความเริ่มห้างแตกแล้วเรามีความแบบเตรียมพร้อมรับมือยังไงบ้าง
เออมีกระแส
อ่าเราก็ แต่แต่จริงๆอะสำหรับมีนก็คือมีนก็ก็ยังเหมือนเดิมครับยังแบบยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ดังขนาดนั้นยังแบบว่ามี space กับแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยยังแบบยังมีเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมไม่ได้แบบว่าพอดังแล้วแบบ พอดังแล้วแบบเราจะแบบไม่สนใจแฟนคลับกลุ่มเดิมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรา take care ทุกคนเราแบบจะมีเวลาให้แฟนคลับแบบทุกทุกเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเลยครับ
ผมก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็นเป็นผมคนเดิมอย่างนี้ก็คือแบบ อยากอยากน่ารักกับแฟนคลับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบคุยกับแฟนคลับเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันแฟนคลับแบบมาหาเราอย่างเงี้ยเราก็แบบ
น่ารักน่ารัก
เรา
ใครใครพูดเลยเราก็แบบก็ได้
แล้วนะครับเราจะได้ยินคำพูดจากแฟนคลับตลอด พูดอะไรที่สื่อไปถึงเขาไหมครับแฟนคลับที่หลงรักคู่ของเรา
อะไรนะ
เขาบอกว่า
อยากจะพูดอะไรถึงแฟนคลับ
แบบอยากพูดอะไรถึงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ ครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยครับที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้เลยนะครับผมก็อยากให้ติดตาม ต่อไปนะครับผมแล้วก็ ผมกับน้องปิงก็จะอยู่แบบน่ารักน่ารักกับแฟนคลับทุกคนอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับ
ครับ
มีอะไรไหม
ครับเขา ก็พูดเหมือนที่มีนะก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่แบบ อยู่กับเรามาตั้งแต่แบบ อยู่อยู่กับเราตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบปิงยัง no name อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ขอบคุณมากครับ ก็ ก็อยู่กับอยู่กับพี่ไปนานๆนะครับ
พูดหน่อยพูดหน่อย
เออฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆคร
ขอบคุณครับ
เออ
ับขอบคุณครับเราถ่ายรูปหน่อยนะลูก